สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับช่วงของ High School DxD เหมือนอย่างเคยเลยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่าผมจะมาทำตัวอะไร เขาคนนี้นะครับเป็นที่ปรึกษาด้านความลามกของอิเซ และก็เป็นผู้นำของเทวดาตกสวรรค์ด้วย เขาคนนั้นนะครับก็คืออาซาเซลนั่นเองครับ ทุกคนรู้ไหมว่าอาซาเซลเนี่ยเขามีชื่อเล่นที่คนอื่นเรียกกันหลายชื่อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาซาบอยที่เรียกโดยอินดรา บอสคนสุดท้ายของเทวดาตกสวรรค์ที่เรียกโดยอิเซ หรือแม้จะเป็นผู้ว่าการนะครับที่เรียกโดยฮาเดส หรือแม้กระทั่งเทวดาตกสวรรค์ที่น่ากลัวที่สุดโดยคนที่เรียกก็คือพระศิวะนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าชื่อเล่นของอาซาเซลเนี่ยที่ทุกคนเรียกเรียกกันเนี่ยค่อนข้างที่จะแหวกแนวไปในหลาย ๆ ทางเนาะไม่ได้แบบเป็นทางใดทางหนึ่งเหมือนของเซอร์เซ็กหรือว่าของมิคาเอลอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องราวของอาซาเซลกันครับ เดิมทีแล้วเนี่ยอาซาเซลนะครับเป็นทูตสวรรค์นะครับที่อยู่บนสวงสวรรค์มาก่อน ตอนที่อาซาเซลนะครับอยู่ที่สวรรค์เนี่ยเขาก็ทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ Sacred Gear อะไรต่างๆนานาเหมือนอย่างที่เขาเคยทำในทุกวันนี้แหละ จนต่อมานะครับอาซาเซลเนี่ยสูญเสียตำแหน่งในสวรรค์ไปครับหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์เพศหญิง และอาซาเซลเนี่ยก็ได้กลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ครับจากการลงโทษของพระเจ้า ไม่นานหลังจากที่อาซาเซลนะครับได้ตกลงมาจากสวรรค์เนี่ยอาซาเซลครับได้ก่อตั้งองค์กรที่มีชื่อว่ากริกอรี่ขึ้นมาครับเพื่อปกครองเหล่าเทวดาตกสวรรค์ทั้งหมด และมันทำให้อาซาเซลนะครับได้กลายเป็นผู้บัญชาการของเหล่าเทวดาตกสวรรค์ครับ ในช่วงของมหาสงครามระหว่างสามฝ่ายนะครับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเป็นกลุ่มแรกครับที่ล่าถอยเนื่องจากคำสั่งของอาซาเซล เพราะอาซาเซลนะครับเล็งเห็นว่ามีการสูญเสียจำนวนมากเลยไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของตนเอง ลูกน้องของฝ่ายอื่นๆครับอาซาเซลเนี่ยก็เลยมีความคิดเห็นว่าสงครามนี้แหละมันควรจบได้แล้วเราควรถอยได้แล้วนะครับก็เลยสั่งให้ลูกน้องเทวดาตกสวรรค์ของตนเองเนี่ยล่าถอยกลับมาให้หมดเลยครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดเหตุการณ์ที่ว่าเออฝ่ายอื่นเนี่ยก็เริ่มล่าถอยแล้วเพราะว่าทางเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเขาถอยไปแล้วนะครับ หลังจากที่มหาสงครามนะครับมันสงบแล้วก็มันสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยอาซาเซลครับก็ได้กลับมาทำวิจัยเหมือนอย่างเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นวิจัย Sacred Gear อุปกรณ์ต่างๆนานานอกจากนี้ครับอาซาเซลเนี่ยยังทำสัญญากับหนึ่งในห้าราชามังกรด้วยนะครับก็คือฟาฟเนีย ในการทำสัญญาระหว่างอาซาเซลกับฟาฟเนียนะครับก็เป็นในเรื่องของการทำวิจัยครับแล้วก็การสร้าง Sacred Gear ประดิษฐ์ขึ้นมา ผลที่ได้มาจากการทำสัญญากันก็คือ Down Fall Dragon Spear ครับที่เป็น Sacred Gear ประดิษฐ์ที่อาซาเซลได้ใช้เนาะที่เราได้เห็นกันในภาคของอนิเมะ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งครับก่อนเริ่มซีรีส์เนี่ยอาซาเซลพบกับวาลีลูซิเฟอร์ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยวาลีนะครับถูกพ่อแม่ทอดทิ้งแล้วก็อายุเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลย พออาซาเซลเห็นอย่างนั้นนะครับก็เลยเก็บวาลีลูซิเฟอร์เนี่ยไปเลี้ยงครับที่กิกอรีแล้วก็สอนวิธีการใช้พลังแล้วก็สอนวิธีการใช้ Sacred Gear ต่างๆนานาเนี่ยให้เหมาะสม แล้วก็อาซาเซลครับเลี้ยงดูวาลีเนี่ยเปรียบเสมือนลูกของตนเองเลย เรื่องราวของอาซาเซลนะครับก่อนเริ่มซีรีส์ก็จะมีประมาณนี้ครับก็มีทั้งก่อนที่จะตกลงมาจากสวรรค์ ตกลงมาจากสวรรค์แล้วทำอะไร แล้วก็ช่วงที่เออเลี้ยงดูวาลี่มาอย่างเงี้ยส่วนเรื่องราวหลังจากนี้ครับก็ตามที่เราเห็นเห็นกันเลยครับ ต่อไปมาในหัวข้อของรูปร่างของ Azazel กันครับ Azazel เนี่ยเป็นชายร่างสูงครับที่มีรูปร่างปานกลางมีผมสีดำหน้าม้าสีทอง แล้วก็มีเคราแพะสีดำตัวของ Azazel เนี่ยยังมีปีกขนนกสีดำสนิทสิบสองปีกด้วยครับที่งอกออกมาจากด้านหลัง ตัวของวาลี่เนี่ยอธิบายว่าปีกของ Azazel เนี่ยเป็นสีดำสนิทเลยเป็นสีดำนิรันดร์กาลเลยที่เทวดาตกสวรรค์คนอื่นๆนะครับไม่ได้มีสีดำสนิทเหมือนกับของ Azazel ระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำนะครับ Azazel เนี่ยสวมเสื้อโค้ทยาวสีน้ำตาลแดงคอวีพร้อมกับคอปกสูงแบบเปิดกว้างครับซึ่งมีการเปิดออกที่ชายเสื้อเล็กน้อยครับแล้วก็ยังมีเข็มขัดสีดำสองเส้นรอบเอวแล้วก็มีแถบสีดำสี่แถบเนี่ยที่แขนแต่ละข้างด้วยครับ นอกจากแถบสีดำสี่แถบที่แขนแล้วเนี่ยก็ยังมีแถบสองแถบครับที่อยู่ที่ข้อมือแล้วก็ยังมีอีกสองแถบนะครับที่ใต้ข้อศอกด้วยจะมีแถบอะไรเยอะแยะกางเกงที่ Azazel สวมใส่นะครับในวันที่ประชุมเนี่ยก็จะเป็นกางเกงสแล็กสีเทาครับแล้วก็รองเท้าสีน้ำตาลโอ้โหชุดของเฮียแกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะครับ หลังจากเหตุการณ์การประชุมครับเราก็จะสังเกตได้ว่าเออ Azazel เนี่ยมันตัดแขนตัวเองไปน่าจะไม่สูญเสียแขนไปข้างหนึ่ง แต่ว่าเราก็ยังเห็นแขนเทียมครับที่เข้ามาทดแทนแขนที่ขาดไปแขนเทียมนี้ก็มาจากการทำวิจัยต่างๆนานาของ Azazel นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Sacred Gear อุปกรณ์ผลิตต่างๆก็นั่นแหละก็เป็นแขนกลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรเลย ส่วนสูงของ Azazel นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับและน้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบสองกิโลกรัมครับ Azazel เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่รูปร่างค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะไม่ได้แบบ ก้างไม่ได้แบบแน่นเกินไปนะครับก็พอดีพอดีผมว่านะ ต่อไปมาในหัวข้อของบุคลิกของ Azazel ครับมันเป็นการยากมากเลยนะครับที่เราจะระบุบุคลิกของ Azazel ได้แบบชัดเจนเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็เป็นคนสบายๆแต่ก็จริงจังในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนฉลาดแต่ก็วิกลจริตในเวลาเดียวกันมันก็เลยค่อนข้างที่จะบอกยากนะครับว่า Azazel เนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่ แต่ที่เราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือ Azazel เนี่ยเป็นพวกคลั่งไคล้การวิจัยไปอย่างมากเลยโดยเฉพาะ Sacred Gear Azazel เนี่ยมีการแสดงท่าทีที่สงบครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ Azazel เนี่ยเลือกที่จะพูดในการแก้ปัญหามากกว่าที่ใช้ความรุนแรง Azazel เนี่ยยังเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นไปอย่างมากเลยครับตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดก็คือตอนที่ Azazel ครับรับวาลี่เนี่ยมาเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลวาลี่เนี่ยเปรียบเสมือนลูกชายของตนเองเลยถึงแม้นะครับว่าเราจะเห็น Azazel เนี่ยเป็นแบบคนขี้เล่นติดตลกฮาฮาลามกลามกหน่อยเนี่ยแต่ว่า Azazel ครับก็มีด้านมืดในอดีตด้วยครับ ด้านมืดแล้วก็ด้านที่ซ่อนเร้นของ Azazel ในอดีตเนี่ยตามที่พระศิวะเคยกล่าวไว้นะครับก็คือ Azazel เนี่ยเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเนี่ยเห็นเขาแบบนี้นะครับเขาก็มีด้านโหดมาเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ Azazel เนี่ยยังถือว่าเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์พอสมควรเลยนะครับที่สามารถดึงดูดใครต่อใครเนี่ยเข้ามาหาเขาได้แล้วก็ดึงดูดผู้ติดตามเนี่ยให้เข้ามาติดตามเขาได้นะครับ มีข้อเท็จจริงหนึ่งเกี่ยวกับ Azazel ครับที่เขากล่าวว่าเขาเนี่ยมีฮาเร็มหลายร้อยเลยนะในตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา Azazel เนี่ยยังมีนิสัยเสียครับก็คือความหลงใหลในเต้านมของเขานั่นเอง แม้ทั้งก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเขาก็เป็นคนวิกลจริตพอสมควรเลยในเรื่องของเต้านม เพราะว่า Azazel เนี่ยจะจินตนาการถึงการสัมผัสหน้าอก การเห็นหน้าอกของกาบิเอล กาบิเอลเนี่ยก็คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในสวรรค์ครับ ดังนั้นเนี่ย Azazel เนี่ยก็เลยนั่นแหละเกิดอารมณ์บ้างบางครั้งบางคราว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของบุคลิกของ Azazel นะ ผมถือว่า Azazel เนี่ยถือว่าปกติมากๆเลยนะ ถ้าเป็นผมผมก็มองผมก็จินตนาการนะ คือถ้าแบบ ในแบบใกล้ๆตัวเราเนี่ยมีคนที่สวยที่สุดในสวรรค์เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเรา ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จินตนาการมีการคิดมีการแบบว่ามองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ คือถ้าหากผมเนี่ยไปอยู่ในจุดจุดนั้นจุดเดียวกับ Azazel นะครับที่อยู่บนสวงสวรรค์เนี่ยผมยอมตกสวรรค์ดีกว่านะครับที่จะแบบมาทรมานตนเองโดยที่ ทำอะไรไม่ได้เลย ผมยอมตกสวรรค์ดีกว่า <laughs> ต่อไปมาในหัวข้อของพลังและความสามารถของ Azazel กันครับ หนึ่ง Holy Power พลังศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้นะครับว่า Azazel เนี่ยจะตกลงมาจากสวรรค์แล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการใช้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ ในการสร้างสิ่งของต่างๆ แล้วก็ในการโจมตีต่างๆได้ด้วยครับ ในหัวข้อของ Holy Power นะครับจะมีหัวข้อย่อยอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ Immense Light Based Weapon อาวุธแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ Azazel เนี่ยสามารถสร้างอาวุธแสงได้ครับ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาวุธแสงที่ Azazel สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเหนือกว่าทั้งเทวดาตกสวรรค์แล้วก็เทวดาบางคนเลยทีเดียว และเขาเนี่ยยังสามารถสร้างหอกแสงจำนวนมากได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยิงพวกมันเนี่ยให้กลายเป็นลูกศรได้โดยที่ Azazel เนี่ยไม่เหนื่อยเลยแม้แต่น้อย และไม่เพียงแค่นั้นนะครับเขายังสามารถสร้างหอกแสงขนาดมหึมาได้ครับ ก่อนที่เปลี่ยนมันเนี่ยให้กลายเป็นลูกศรแสงหลายอัน พลังที่สอง Immense Strength พลังที่มากมายมหาศาล ในฐานะที่ Azazel นะครับเป็นผู้นำของเทวดาตกสวรรค์ Azazel เนี่ยมีพลังที่มากมายมหาศาลมากๆระดับเดียวกับจอมมารหรือแม้กระทั่งมหาเทพเลย โดยสามารถสังเกตพลังของ Azazel ได้นะครับก็ตอนที่ประชุมสามผู้นำนั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยคาเทเลียนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของลีเวียธานดั้งเดิม แล้วก็เป็น Ultimate Class Devil เนี่ยมาบุกโรงเรียนเนาะแล้วก็ได้มาฟัดกับ Azazel Azazel นะครับสู้กับคาเทเลียเนี่ยโดยที่ไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยขนาดสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปเนี่ยก็ไม่เสียดายอะไรเลยไม่สะทกสะท้านแล้วเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับสำหรับ Azazel สาม Immense Durability Azazel เนี่ยมีความทนทานที่โดดเด่นมากเลยครับที่สามารถทนต่อความเจ็บปวดต่างๆนานาได้โดยที่ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเลยเหมือนอย่างตอนที่ Azazel นะครับตัดแขนซ้ายของตนเอง Azazel เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยไม่เจ็บไม่คันอะไรสักติด แล้วก็จะมีในอีกเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือ Azazel เนี่ยสามารถทนต่อการโจมตีของทูลองกินุสได้ครับโดยที่มีแผลไหม้แค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็นั่นแหละครับผมก็คือความแข็งแกร่งของเขานั่นเอง พลังที่สี่ Immense Speed ความเร็วมหาศาล Azazel นะครับสามารถเคลื่อนย้ายด้วยความเร็วที่สูงมากได้ครับแล้วก็และยังสามารถปรากฏตัวไปข้างหลังของคู่ต่อสู้ได้โดยที่คู่ต่อสู้เนี่ยไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ ห้า Master Combat เขาเนี่ยมีประสบการณ์ต่อสู้มาหลายศตวรรษเลยครับในฐานะผู้นำของเทวดาตกสวรรค์แล้วก็ผู้นำของกิโกรีตั้งแต่ช่วงของมหาสงครามเลย ในหัวข้อของ Master Combat นะครับจะมีหัวข้อย่อยอีกอย่างนึงครับก็คือ Master Spearman Azazel เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการใช้หอกไปอย่างมากเลย ซึ่ง Azazel นะครับถนัดการใช้หอกในการต่อสู้มากกว่าอาวุธอื่นๆซะอีกครับไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่าธนูหรือว่าเวทมนต์เนี่ย Azazel นะครับชำนาญในการใช้หอกมากกว่าอะไรพวกนี้ซะอีก หก Genius Intellect Azazel นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยครับนอกเหนือจากอาจูกาเนี่ยอาซาเซลเนี่ยก็ถือว่ามีสติปัญญาแล้วก็ความจำเนี่ยที่ไร้ที่ติเลยทีเดียว ซึ่งสามารถวัดได้จากประสบการณ์หลายร้อยปีของอาซาเซลครับเขาเนี่ยรู้เกี่ยวกับแทบทุกอย่างเลยนะครับว่าจะเป็นตำนานอื่นๆ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ความลับประวัติศาสตร์ในกลุ่มอื่นๆครับในโลกอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังสามารถรับรู้ได้ ดังนั้นเนี่ยอาซาเซลนะครับก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุด แล้วก็มีสติปัญญาสูงที่สุดในเรื่องของ High School DxD เลยครับ ในหัวข้อของ Genius Intellect นะครับก็จะมีหัวข้อย่อยค่อนข้างที่เยอะมากหนึ่งก็คือ Master Inventor เขาเนี่ยได้รับการยกย่องจากหลายๆคนนะครับว่าเป็นนักประดิษฐ์แล้วก็นักวิจัยเนี่ยที่น่าหลงใหลที่สุด แล้วก็เป็นอัจฉริยะที่สุดเลยในเรื่องของการวิจัย ที่มีความโดดเด่นมากๆเลยครับ ที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือ Sacred Gear ครับอาซาเซลเนี่ยวิจัยแล้วก็มีการสร้าง Sacred Gear เทียมขึ้นมาเนี่ยก็แสดงเห็นว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการประดิษฐ์นะครับ สอง Master Tactician นักวางกลยุทธ์ระดับปรมาจารย์อาซาเซลเนี่ยยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ด้วยนะครับในการสร้างกลยุทธ์ในการต่อสู้ กลยุทธ์ในการตั้งรับ กลยุทธ์ในการโจมตีต่างๆนานาเนี่ยถือว่าอาซาเซลเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของกลยุทธ์ในการต่อสู้ไปอย่างมากเลย สาม Master Advisor ที่ปรึกษาระดับปรมาจารย์แม้ว่าอาซาเซลนะครับจะเป็นคนที่สบายๆแต่ว่าอาซาเซลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดในเรื่องเลยครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากสติปัญญาแล้วก็ประสบการณ์ที่สะสมมาหลายศตวรรษ และเขาเนี่ยยังเป็นที่รู้จักกันดีนะครับในการฝึกฝนผู้ใช้ Sacred Gear ที่ทรงพลังหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นอิเซ วาลี่ หรือแม้กระทั่งอาซาจิอย่างเงี้ยครับผม แต่ละคนเนี่ยต่างเป็นคนที่ได้รับการชี้แนะจากอาซาเซลทั้งนั้นเลย ผลที่ตามมาก็คือ แต่ละคนเนี่ยกลายเป็นตัวละครเนี่ยระดับสัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาลี่ อิเซ หรือแม้กระทั่งซาจิครับ หัวข้อย่อยที่สี่นะครับก็คือ Master Politician ครับนักการเมืองระดับปรมาจารย์ ในฐานะที่อาซาเซลนะครับเป็นอดีตผู้บัญชาการของเทวดาตกสวรรค์แล้วก็เป็นผู้นำของกริกอรี่เนี่ยอาซาเซลนะครับมีทักษะการปกครองแล้วก็ทักษะการเมืองที่สูงมาก แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องของการเมืองเนี่ยที่สูงมากเหมือนกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องของการเจรจาต่อรอง แล้วก็การรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรเนี่ยอาซาเซลนะครับถือว่าชำนาญมากๆเลยครับผมในเรื่องของการเจรจา ด้วยความที่เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยทำให้อาซาเซลนะครับมีความสัมพันธ์อันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพนอร์สเทพกรีกต่างๆนานาครับ ความสามารถที่ เจ็ด Master Magician นักเวทระดับปรมาจารย์อาซาเซลเนี่ยมีความรู้ด้านเวทมนต์ไปอย่างมากเลยครับทั้งจำนวนของเวทมนต์แล้วก็การชำนาญในการใช้งานคาถาต่างๆที่อาซาเซลสามารถใช้งานได้ คืออาซาเซลเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสามารถใช้งานเวทมนต์ได้แบบเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์โจมตีเวทมนต์ป้องกันเวทมนต์คาถาอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาซาเซลเนี่ยมีความรู้แทบจะรอบด้านเลยครับในเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ ในหัวข้อของ Master Magician นะครับจะมีหัวข้อย่อยค่อนข้างที่เยอะเหมือนๆกันครับหัวข้อย่อยแรกก็คือ Defensive Magic ครับเวทมนต์ป้องกัน Azazel นะครับจะได้เห็นถึงความสามารถในการสร้าง barrier ได้ครับ เขาเนี่ยสามารถสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งสุดๆได้ครับล้อมรอบโรงเรียนคุโอควบคู่ไปกับเซอร์เซ็กแล้วก็มิคาเอลในการป้องกันการโจมตีจากพวกคาเทเลียครับ หัวข้อย่อยที่ สอง Sealing Magic Azazel นะครับมีทักษะในการใช้เวทมนต์ผนึกด้วยครับผม สาม Teleportation Magic Azazel นะครับจะได้เห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนย้ายตนเองแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้อื่นได้ด้วยครับ รวมถึงการเคลื่อนย้ายพริบตาอะไรต่างๆนานาก็ได้ หัวข้อย่อยที่ สี่ Summoning Magic Azazel เนี่ยมีทักษะที่เรียกว่าการทำพันธสัญญาครับ โดยเราจะสังเกตเวทมนต์นี้ก็ตอนที่อาซาเซลครับทำข้อตกลงกับ Gigantic Dragon ฟาฟเนียซึ่งเป็นหนึ่งใน ห้า ราชามังกรได้ หัวข้อย่อยที่ ห้า ก็คือ Hypnosis Magic มีการกล่าวว่านะครับอาซาเซลเนี่ยได้สอนเซอร์เซ็กครับถึงการใช้วิธีการสะกดจิตเวทมนต์สะกดจิตนั่นเองเพื่อให้เซอร์เซ็กเนี่ยสามารถสะกดจิตเกรเฟียได้ครับผม หัวข้อย่อยสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของ Master Magician ก็คือ Memory Alteration การเปลี่ยนแปลงความทรงจำอาซาเซลนะครับมีความสามารถในการจัดการความทรงจำของผู้อื่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นการลบความทรงจำการบิดเบือนความทรงจำต่างๆนานาทำให้อาซาเซลนะครับสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงความทรงจำได้ครับ ความสามารถที่ แปด Stealth Expert อาซาเซลเนี่ยเก่งมากครับในเรื่องของการซ่อนตัวตนแม้กระทั่งลีอัสหรือว่าคิบะยูโตะเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของอาซาเซลได้ ความสามารถสุดท้ายก็คือ Flight Fly การบินครับ อาซาเซลเนี่ยเป็นเทวดาตกสวรรค์ใช่ไหมครับอาซาเซลเนี่ยสามารถใช้งานปีกครับในการบินได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของพลังแล้วก็ความสามารถของอาซาเซลครับก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลย ก็เขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มากพรสวรรค์พอสมควรเลยเนาะสำหรับอาซาเซล ทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็มีความสามารถที่รอบด้านเลยทีเดียว ต่อไปมาในหัวข้อของอุปกรณ์หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของอาซาเซลกันครับ ก็อย่างว่านะครับว่าอาซาเซลเนี่ยเป็นคนที่ทำการวิจัยต่างๆนานาเกี่ยวกับทั้งอุปกรณ์ต่างๆ Sacred Gear ต่างๆ ได้พัฒนาสิ่งประดิษฐ์มากมายเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีอุปกรณ์แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆครับของอาซาเซลกัน มาเริ่มจากอันแรกครับก็คือ Down Fall Dragon Spear เป็น Sacred Gear ประดิษฐ์ครับที่มีพลังของฟาฟเนียครับซึ่งเป็นหนึ่งในห้าราชามังกรเนี่ยสถิตอยู่ภายใน ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นหอกสีทองครับซึ่งมีลูกแก้วสีม่วงเนี่ยอยู่ที่ปลาย และ Down Fall Dragon Spear ครับก็มากับ Down Fall Dragon Another Armor ครับก็เป็น Balance Breaker ครับของ Sacred Gear ชิ้นนี้ โดยมันนะครับจะเป็นเกราะสีทองครับห่อหุ้มร่างกายของอาซาเซล โดยมันเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในด้านการโจมตีแล้วก็การป้องกันให้กับอาซาเซลครับ แล้วก็ยังช่วยให้อาซาเซลครับสามารถเรียกหอกแห่งแสงสองนามออกมาได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเกราะ Down Fall Dragon Another Armor เนี่ยไม่ได้ทรงพลังเทียบเข้ากับเกราะ Scale Mail ของ Balance Breaker ที่แท้จริง อย่างเช่นเกราะของวาลี่หรือว่าเกราะของอีเซครับ เกราะสีทองของอาซาเซลเนี่ยไม่ได้เทียบเท่าของพวกนั้นสักเท่าไหร่ สองครับก็คือ Blazer Shining or Darkness Blaze เป็น Sacred Gear ประดิษฐ์ครับที่มีรูปร่างเหมือนดาบที่มีส่วนผสมระหว่างแสงแล้วก็ความมืด ซึ่งมีพลังทำลายล้างที่สูงมาก ในหัวข้อนี้นะครับก็จะมีหัวข้อย่อยอีก สอง อย่างครับก็คือ Samurai Sword แล้วก็ Kitchen Knife ใช้ครับ มาดูหัวข้อย่อยแรกครับก็คือดาบซามูไรส่องแสงหรือว่าความมืด เป็น Sacred Gear ประดิษฐ์ครับที่ใช้ในรูปแบบของดาบคาตานะ เช่นเดียวกับต้นฉบับมันเลยนะครับ มันมีพลังทำลายล้างเนี่ยที่สูงมาก แล้วยังสามารถนะครับใช้โค่นวิญญาณได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถโค่นในสิ่งที่ไม่มีรูปแบบทางกายภาพได้ด้วย หัวข้อย่อยที่สองครับก็คือรูปแบบของมีดทำครัว Sacred Gear ประดิษฐ์ครับที่มีรูปร่างเป็นมีดทำครัวธรรมดาธรรมดาแต่ว่าที่มันไม่ธรรมดาก็คือมันปล่อยออร่าสีทองออกมาเล็กน้อยครับแล้วก็พื้นฐานของมันนะครับสามารถตัดได้เกือบทุกสิ่งเลยแม้กระทั่งวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยก็ยังสามารถตัดได้ ก็เป็นมีดทำครัวที่ค่อนข้างที่จะโกงมากครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็ถูกยึดโดยกริกอรี่ไป สาม Mechanical Arm แขนกล เป็นแขนเทียมอเนกประสงค์ครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมีการบรรจุอะไรต่างๆนานาเข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ขีปนาวุธขนาดเล็กอาวุธนิวเคลียร์อะไรต่างๆนะแล้วก็สามารถยิงแขนกลออกไปได้ด้วยครับค่อนข้างที่จะเป็นแขนกลที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ สี่ Sacred Gear Scanner ก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือเครื่องสแกนเนอร์ครับที่สามารถบอกประเภทความสามารถและก็จุดอ่อนของ Sacred Gear นั้นๆได้ครับสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับก็มอบให้แกสเปอร์ครับในการใช้งาน ห้า Mini Robot เป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้แกสเปอร์เนี่ยฝึกฝนในการควบคุม Sacred Gear ของตนเอง หก Gender Swap Railgun เป็นปืน railgun ครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศของบุคคลได้ครับก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเกรียนพอสมควรเลย เจ็ด ครับ Sport Car Sport Car นะครับก็เป็นรถสปอร์ตรุ่นพิเศษครับที่ผลิตขึ้นโดย Azazel ก็รถคันนี้นะครับก็มีอาวุธติดตั้งมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ ดาวเทียม เครื่องขีปนาวุธอะไรต่างๆนานาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานาเลยนะครับที่ติดตั้งในรถคันนี้ ก็จะสามารถกล่าวได้ว่าเป็นรถสปอร์ตไหมมันก็ไม่เชิงครับมันน่าจะเป็น รถหุ้มเกราะหรือว่ารถอาวุธมากกว่าซะอีก จากข้อมูลของอาซาเซลนะครับผมแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ถึงศักยภาพอย่างเต็มที่ของรถคันนี้เลยครับ รถอะไรมันโคตรโกงอย่างรถแบทแมน แปดครับ Doppelganger Machine เป็นเครื่องจักรกลนะครับที่เอาไว้สร้าง Doppelganger นะครับผมก็ Doppelganger เนี่ยก็เป็นตัวตนนะครับที่มีอะไรเหมือนเหมือนเราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่เขาว่าอาจจะเป็นตัวเราในอีกมิติหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นตัวเราในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งก็ได้ครับ Doppelganger ก็จะประมาณนี้ เครื่องนี้นะครับสามารถสร้างอิเซ Doppelganger เนี่ยได้มากถึง สามร้อย ตัวเลยทีเดียว เก้า มาโอกะ เป็น super robot ช่วยเหลือประเภทปีศาจครับประเภท humanoid ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเทคโนโลยีของเทวดาตกสวรรค์และขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชังของมนุษย์ โดยมันนะครับก็เป็นหุ่นยนต์นั่นแหละเป็น super robot ที่เหนือกว่า robot ทั่วไปสักเล็กน้อยครับผม สิบ ครับ Definite Body Change Driver ครับเป็นปืนพกครับที่สามารถยิง beam เนี่ยที่สามารถสลับวิญญาณของมนุษย์ได้ครับ สิบเอ็ด ยู เอฟ โอ เป็นยานอวกาศครับที่บินได้ที่สร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีล่าสุดของเทวดาตกสวรรค์ โดยมันนะครับมี barrier พิเศษเนี่ยที่ทำให้มนุษย์นะครับไม่สามารถมองเห็นได้ และมันนะครับก็ยังสามารถยิงลำแสงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยใส่คนอื่นได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงไฟยิงน้ำแข็งยิงอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่าเป็น ยู เอฟ โอ ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยครับ สิบสอง ครับ Azazel Quest Azazel Quest นะครับเป็นเกม อาร์ พี จี ครับที่สร้างขึ้นมาโดย Azazel มันเป็นโครงการนะครับที่ร่วมมือกับอาจูกาแล้วก็เซอร์เซกแล้วก็ช่างฝ่ายเทคนิคของเผ่าปีศาจครับ โดยเกมดังกล่าวนะครับใช้เทคโนโลยีของเผ่าปีศาจครับก็คือ Devil Game Field เพื่อมอบประสบการณ์ประเภทการผจญภัยให้แก่เผ่าปีศาจต่างๆนานาแล้วก็เพื่อมอบประสบการณ์การผจญภัยเนี่ยให้แก่คนเล่นครับ สิบสาม Bracelet หรือว่าสร้อยข้อมือครับ Azazel นะครับได้สร้างสร้อยข้อมือหลายแบบเลยนะครับที่มีอักขระเวทมนต์เนี่ยจารึกไว้ โดยเขาเนี่ยเคยมอบให้กับสองคนครับหนึ่งก็คือให้กับอิเซครับในระหว่างการประชุมของสุดยอดผู้นำสามฝ่าย แล้วก็มอบให้กับแกสเปอร์ครับให้สามารถควบคุมพลังได้ สร้อยข้อมือนี้นะครับถือว่ามีประโยชน์ต่ออิเซมากๆเลยนะครับในเหตุการณ์นั้นเพราะว่าตามปกติแล้วนะครับอิเซเนี่ยจะเรียกเกาะสเกลเมียมาเนี่ยต้องมีการเสียสละส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยอิเซเนี่ยยังอ่อนด้อยอยู่เลยครับไม่สามารถใช้ Balance Breaker เต็มที่ได้ แต่ว่าสร้อยข้อมือเนี่ยครับช่วยให้อิเซเนี่ยไม่ต้องเสียสละอะไรเลยนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Rocket Bicycle ครับ เป็นจักรยานครับที่อาซาเซลเนี่ยใช้พลังงานจากปีศาจครับสร้างขึ้นมาตามคำขอของเซโนเวีย ก็ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อช่วยให้อาเชียครับเรียนรู้วิธีการขี่จักรยานด้วยตนเอง โดยจักรยานคันนี้นะครับมีอุปกรณ์ต่างๆนานาเลยนะครับที่ติดตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นจอดิจิตอลปุ่มต่างๆ ที่สามารถเปิดโหมดการใช้งานต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นจรวด แล้วก็ความเร็วต่างๆ นานา แล้วก็สามารถบินได้ด้วยครับสำหรับจักรยานนี้ หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของสิ่งประดิษฐ์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของอาซาเซลครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับผมสำหรับคนคนนี้เขาจะขยันประดิษฐ์อะไรนักหนานะครับก็เหมือนอย่างเคยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนเสริมหรือว่าเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญครับเกี่ยวกับอาซาเซล เรื่องแรกครับก็คืออ้างอิงจากอาซาเซลครับเหตุผลเนี่ยที่ว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็นเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเหตุผลก็คือเขาเนี่ยสนใจเรื่องหน้าอกของผู้หญิงครับทำให้เขาเนี่ยตกมาจากสวรรค์ เรื่องที่สองครับก็คือหลาย ๆ ฝ่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพนอสเหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าเทวดาต่างๆนานาเนี่ยทุกฝ่ายนะครับกล่าวว่าความสำเร็จของอาซาเซลเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเช่นในการสั่งสอนจักรพรรดิมังกรแดงเนี่ยให้เติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ และการสั่งสอนจักรพรรดิมังกรขาวเนี่ยให้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นจักรพรรดิมังกรขาวที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ ดังนั้นนะครับความสำเร็จของอาซาเซลเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยครับในการสั่งสอนสองจักรพรรดิมังกรเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้ เรื่องที่สามครับก็คืออาซาเซลเนี่ยเคยเป็นจูนิเบียมาก่อนครับเมื่อตอนที่เขาเนี่ยยังเป็นเทวดาอยู่ แล้วก็สังเกตได้จากสิ่งประดิษฐ์ต่างๆครับที่มีชื่อยาวแปลกๆมีชื่อประหลาดๆนะครับกับสิ่งประดิษฐ์ของเขา เรื่องที่สี่ครับก็คือในการเลือกตั้งความนิยมของ High School DxD เนี่ยอาซาเซลครับมาเป็นอันดับสามในประเภทตัวละครชายครับ เรื่องที่ห้าครับก็คือตามที่อิเซเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้บอกมาครับ อาซาเซลเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็มีนิสัยชอบเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของคนอื่นตามใจชอบครับ ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับหัวหน้าของเทวดาตกสวรรค์นะครับผมอย่างอาซาเซล ข้อมูลเนี่ยเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น ประวัติศาสตร์ รูปร่างบุคลิก แล้วก็พลังความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมาก แล้วก็ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ยาวพอสมควรเลยนะครับผมตั้งแต่ผมอัดมา คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเอาใจนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเฮียอาซาเซลเนาะว่าเขาเนี่ยมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถอะไรมีพลังอะไรนะครับผมแล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้าง ก็ถือว่าจุใจกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบอาซาเซลเนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมพูดผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ